สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว SevenKnightsRebirth ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัวละครที่เอาไปไต่หอนั่นเองครับสำหรับ ID แบบสายฟรีงบน้อยนะครับไม่ได้มีทีมแบบโควิดหรือไม่ได้มีทีมเวทนะครับว่าใช้ทีมอะไรบ้างแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหอที่ผมไต่เนี่ยคือผมยังไม่ได้ไปชั้นสูงมากอะไรขนาดนั้นเพราะส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไต่หออยู่แล้วครับเพราะมันยากแล้วมันก็ต้องแบบมีเวลามานั่งดูอย่างเงี้ยส่วนมากผมแบบไม่ค่อยได้มีเวลามานั่งจดจ่อสักเท่าไหร่ก็คือเน้นประมาณว่า ไต่ทิ้งไว้นะครับมันถึงเท่าไหนก็คือเท่านั้นตอนนี้ผมติดอยู่ที่ประมาณ108นะครับเพราะว่า108เนี่ยตัวละครค่อนข้างถึกนะฮะแล้วรู้สึกว่าขี้เกียจแหละ <laughs> ก็เลยปล่อยจอยไปก่อนนั่นเองนะครับผมสำหรับหอคอยทีนี้ผมจะมาแชร์ทั้งหมดเลยครับว่าตั้งแต่ชั้น1ยันชั้น108เนี่ยผมใช้ตัวละครอะไรยังไงบ้างนะครับเป็นระบบเป็นฉบับสายฟรีสายงบน้อยเลยหาตัวละครได้ง่ายแน่นอนนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเรานะฮะนี่เลยครับ OverTopup ใครที่แพทหมดแจหมดเติมได้นะครับผมอย่าลืมว่าบอกมาจากWAN KUNG ด้วยนะฮะโอเคเริ่มกัน ปัจจุบันเนี่ยหอคอยเนี่ยผมได้มีการเจาะรูหลายตัวเพิ่มขึ้นนะถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะผมจะใช้2รูซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่ไหว <laughs> คือมันไม่ไหวจริงๆด้วยความที่ตัวของน้องอ่ะหลักๆเลยอ่ะคือบอสมันสูงขึ้นมันก็ตีแรงขึ้นเนาะตีแรงขึ้นแล้วเราสู่ขิดไวไปหน่อยผมรู้สึกผมไม่ชอบนะฮะก็เลยมีการเจาะรูเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งแผนที่ผมจะใช้นะครับผมจะเป็นแผนแบบนี้ อ่ะอันนี้คือแผนที่ผมใช้คอมหลักเลยแบบแล้วก็ช่วงแรกๆผมจะใช้แผน2แผนก็คือแผนหลัง1หน้า4อย่างนี้นะครับช่วงแรกๆเลยเพราะเราเน้น damage จากแทโอเนาะแล้วก็ช่วงหลังๆครับผมจะใช้เป็นตัวของแผนตัวของหน้า3หลัง2เพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างได้ครอบคลุมมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือตัวของ damage เราตีค่อนข้างเจ็บนะครับอ่ะมาทีเนี้ย <coughs> ผมจะแบ่งตำแหน่งของ หอเนี่ยหลักๆออกเป็นตัวหลักๆเนี่ยออกเป็นแบบ 3-4 ประเภทนะครับก็คือ1ตัว damage ก็คือ damage จ้าจ๋าเลยอย่างพวกแทโอพวกอะไรเงี้ย damage 2คือตัวปวดอย่างพวกของผมมีแค่ยูชินเนาะผมก็จะใช้ยูชินหรือถ้าใครที่มีตัวของคางูระหรือใครที่มีตัวแบบสามารถทำให้ stun หรือหลับอะไรได้เนี่ยเอามาได้นะครับผมอันนี้คือเป็นตำแหน่งปวดหรือตำแหน่ง CC เนาะแล้วก็อย่างที่3ครับเป็นตัวแบบเหมือนคล้ายๆกับว่า support นะครับผมประมาณ healing แล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่า healing แล้วก็แบบซับโลให้เพื่อนแกแบบแทงๆให้เพื่อนนะครับแล้วก็อันดับที่4จะเป็นตัวแก้ทางนะครับในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมี keyword ของมันอยู่แล้วครับว่าแต่ละด่านเนี่ยมันจะต้องผ่านเนื้อเรื่องอะไรประมาณไหนยังไงบ้างนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นมันต้องใช้ตัวอะไรในการแก้ทางตัวละครนั่นเองครับวันนี้ผมรวบรวมมาทั้งหมดประมาณ10ตัวนะครับอ่ะประมาณ10ตัวที่ใช้ผ่านด่านนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ <coughs> มาเริ่มกันก่อนนะครับ ตัวแรกที่ผมใช้นะครับผมอ่ะตั้งแต่แรกๆเลย อันนี้เป็นตำแหน่งแท้งนะทุกคนนะตำแหน่งแท้งนะครับก็คืออีวานนะครับอีวานโนหนึ่งของเราอีวานเนี่ยผมใช้ตั้งแต่ชั้นแรกๆยันชั้นปัจจุบันนี้ยังคงใช้อีวานอยู่นั่นเองครับอีวานเนี่ยเป็นตัวละครที่จะเรียกได้ว่าแบกสังขารมากๆนะครับทุกคนเพราะว่าตัวอีวานเนี่ยมันมีการกางโล่เนาะไอ้ซึ่งโล่เนี้ยมันจะหนาตาม def ของเรายิ่ง def เยอะมันก็ยิ่งหนานั่นเองนะครับอีวานเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมแบบ คือจะเรียกว่าแบบใช้เยอะที่สุดแล้วนะครับในการไต่หอนะครับเพราะมัน support ดีมากนะผมแล้วก็เซตที่อีวานใส่ก็จะเป็นเซต def นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยเน้นพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับเน้นถึกๆเข้าสู้นะครับออฟลองเน้นพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยจะดีมากๆเพราะว่ามันจะทำให้อีวานถึกขึ้นแบบวัวตายควายล้มอ่ะทุกคนนะอันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเนี่ยอันนี้ก็พอได้นะผมประมาณนั้นอีวานเลยคือ def เกือบปาไป3,200อ่ะทุกคนโคตรถึกนะฮะอันนี้ตำแหน่งแรกเลยยังไงก็แนะนำให้เพื่อนๆฟรีไว้เพราะว่ามันดีมากๆนะครับผมต่อไปนะครับผมตำแหน่งที่2นะครับเป็นตำแหน่งยูอินะครับยูอิเนี่ยผมใช้โคตรเยอะเลยเอาจริงๆใช้เยอะมากแต่ว่ายูอิเนี่ยผมจะถอดออกแล้วก็เปลี่ยนใส่ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเอ้ยอันนี้ผมใส่ผิดหรือเปล่าวะมันต้องเป็นเซตบล็อกหรือเปล่าเพื่อนเฮ้ย กูก็ว่าแปลกๆ <laughs> เฮ้ยไอ้หนุ่มมัน นายนอนน้อยหรือเปล่านะ WAN KUNG ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะแป๊บหนึ่งทุกคนมันบางทีมันก็มีเบอร์บ้างอะนะมันก็แบบนอนน้อยอะนะโอเคเปลี่ยน โอเคแล้วก็ตีบวกไปซะ ชักครับตามนั้นแหละบางทีเราก็แบบบึนอื่นๆเบอร์อะ มาลองดูกันสักตั้งอุ้ยออฟสวยแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป โอเค ตาบล็อกครับประมาณนี้สนุกจังเลยตัวของ UE เนี่ยนอกจากที่จะเอามาฮิวในเรื่องของ skill ที่1แล้วนะครับน้องยังสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ด้วยมันคือถ้าใครที่เป็นสาย auto แบบผมเนี่ยการที่มี UE ไว้เนี่ยมันดีมากๆนะทุกคนเพราะว่ามันถ้าเพื่อนตายเนี่ยมันชุบเรื่อยๆมันชุบมันฮิวมันชุบมันฮิวอย่างเงี้ยทำให้ตัวของแบบ UE เนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยใช้คำว่าขาดไม่ได้เลยดีกว่าในการไต่หอแบบ auto แบบลันเลยนะครับผมอันนี้คือดีมากแล้วก็เซตที่ผมแนะนำก็เป็นเซตเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกนะครับเน้นแบบค่าบล็อกเยอะๆนะครับผมแล้วก็เน้น HP เป็นหลักนะ HP เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งออฟหลักแล้วก็ออฟรองนะครับมันทำให้ตัวของ UE จะฮิวแรงขึ้นมากๆนะเห็นไหมเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยถึงแม้มันจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนั่นเองครับ UE เนี่ยเน้นถึกๆเข้าสู้ครับไม่ต้องเอาอะไรมากมายนะครับผมอ่ะตัวนี้เป็นตำแหน่งชุบบวกฮิวนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมอันนี้จะเป็นอยู่ใน phase ของตำแหน่งของ ชุบแล้วก็ฮิวเหมือนกันนะครับผมไอ้ตำแหน่งชุบกับฮิวเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ตัวไหนแทนก็ได้อย่างของวันเนี่ยวันจะใช้ตัวของคารอนเพราะวันไม่มีรีน่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีรีน่าเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวของแบบพวกรีน่าได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่ะเพื่อนๆสามารถใช้ได้นะครับผมรีน่ารีใจเนี่ยได้หมดเลยนะครับแต่ส่วนตัวของผมอ่ะผมจะใช้เป็นตัวของ phase ของแบบคารอนนะครับหรือไม่ก็ลูซี่ไอ้สองตัวเนี้ย จะมีการสลับกันไปสลับกันมาหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตำแหน่งของคารอนกับลูซี่เนี่ยมันจะมีความแบบคล้ายๆกัน ก็คือตัว support นั่นเองครับ แต่ว่าลูซี่มันจะมีข้อดีมากกว่าตัวของคารอนตรงที่ว่าลูซี่เนี่ยจะมีการขจัด buff 3 อัน สมมติ มันจะมีบางด่านที่มีการแปะสถานะแดงอ่ะค่อนข้างเยอะใช่ไหมพอมันแปะสถานะแดงเยอะมากๆเนี่ยเราต้องมีการขจัดในเรื่องของ debuff นะฮะซึ่งตัวของลูซี่อ่ะทำได้ค่อนข้างดีขจัด debuff 3อันครับพร้อมในเรื่องของการเพิ่มในเรื่องของ def เนี่ยเป็นเวลา3 turn ด้วยทำให้ตัวของเพื่อนเราเนี่ยถึกควายอ่ะทุกคนแบบถึกมากๆนะครับแล้วก็ลูซี่เนี่ยทำของง่ายด้วยเน้นไปทางพลังป้องกันเป็นหลักเลยนะครับทั้งออฟหลักแล้วก็ออฟรองได้จะดีมากๆอย่างนี้นะครับ มาทำให้ตัวของน้องเนี่ยถึกขึ้นมากๆเลยนั่นเองครับลูซี่แล้วมันก็มี skill heal ได้ด้วยนะครับผมเห็นไหมฟื้นฟู HP นะครับ 120%นะครับผมของผู้ร่ายนะครับผมไอการฟื้นฟูเนี่ยมันแรงตามค่าพลังป้องกันเนาะยิ่งพลังป้องกันเยอะมันก็ยิ่งฮิวแรงนั่นเองนะครับลูซี่นะจ๊ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมถ้าใครที่ เหมือนคล้ายๆกับว่าตำแหน่งนี้มันจะเป็นตำแหน่งสับเปลี่ยนก็ได้คารอนก็ได้คารอนเน้นจะแบบฮิวเยอะๆฮิวหลายๆ skill นะครับลีน่าอย่างเงี้ยลีน่าก็แบบ heal บวก damage เนาะลูซี่เนี่ยเป็น heal ล้างนะครับเป็น heal แบบล้างสถานะอะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันจะไม่ได้มีการ fix เลยนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยไอ้ตัว support เนี่ยมันจะใช้วนๆอยู่ประมาณ 3 ตัวนี้แหละนะครับจะไม่ได้แบบมากมายไปมากกว่านี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็น phase ของ ที่ผมใช้นะครับผมลูซี่ขยี้ใจนะครับผมอ่ะ อันนี้เป็น tank tank นะครับผมชุบนะครับแล้วก็ heal นะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมอันนี้จะเริ่มเป็นตัวของ phase ของการป่วนแล้วนะครับป่วนในที่นี้ผมจะให้เป็นตัวแบบพวกแบบ CC CC เนี่ยผมจะมีตัวของยูชินนะฮะ ยูชินเนี่ยจะเป็นตัว CC ชั้นยอดนะครับผมที่มันไปได้เยอะจริงๆยูชินเนี่ยมันมีข้อดีนะทุกคนคือมันจะมีการแบบทำให้ศัตรูเนี่ย heal เบาลงด้วยนะครับเอามาพา2 turn พร้อมกับ heal เบาลงนั่นเองครับทำให้ตัวของยูชินเนี่ยเหมาะมากๆกับการเล่นแบบสมมติฝั่งตรงข้ามมี heal เยอะๆอะไรเงี้ยยูชินจะค่อนข้างเหมาะนั่นเองนะครับยูชินเนี่ยผมใส่เป็นเซตบล็อกครับประมาณนี้เลยเน้นความเร็วตัวนี้ผมใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับใช้คำว่าค่อนข้างเยอะเลยดีกว่าดังนั้นตัวของยูชินผมก็จะเร็วเร็วมากแล้วก็ถึกประมาณหนึ่งครับแล้วก็เป็นอัตราบล็อกนะประมาณนี้ ก็ speed ก็ค่อนข้างไวอยู่ครับสำหรับยูชินเนาะตำแหน่งของยูชินคุณจะเอาใครมาแทนก็ได้เน้นป่วนๆถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมไม่มียูชินนะแต่ก่อนเนี่ยคือผมจะใช้สไปซ์ แต่ก่อนเนี่ยผมไม่มียูชินผมจะใช้สไปซ์เพราะว่าสไปซ์เนี่ยมันมีการแช่แข็งหมู่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็จะมีการแช่แข็งเดี่ยวแล้วก็แช่แข็งในแบบระนาบเดียวกันอ่ะแถวเดียวกันอย่างเงี้ยครับสไปซ์ผมใช้นะแต่พอมียูชินปั๊บสไปซ์ผมก็เริ่มถอดออกแล้วเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตำแหน่งเนี้ยมันทับกันคือมีแค่ตัวเดียวพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถ้า CC ติดก็คือจบนะครับแล้วก็สมัยที่ผมยังไม่มียูชินหรือแบบสมัยที่มันต้องการ CC มากกว่า2ตัวตำแหน่งมันอาจจะเป็นเปลี่ยนแบบประมาณว่าตอนนั้นยังไม่มียูชินนะผมก็จะใช้เจฟ ใช้เจฟในการ CC ใช้เจฟเนี่ยในเรื่องของการ CC นะครับผมเพราะว่าเจฟมีเผาไหม้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของแบบการ stun หมู่ด้วย ซึ่งเจฟเนี่ยมันเล่นได้ประมาณหนึ่งดังนั้นเจฟผมก็เลยใช้แบบมาช่วงหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งแบบเจาะรูด้วยนะ เพราะว่าแบบช่วงนั้นอ่ะคือเจฟมันตีเจ็บมากจริงนะครับเจฟเนี่ยมันจะตีแรงตามค่ากายภาพนะทุกคนเนาะแล้วก็เผาไหม้ก็จะแรงตามกายภาพด้วยดังนั้นเวลาที่เราทำ ATK all แบบเนี้ยเยอะๆเยอะๆนี่ครับเวลาที่เจฟมันติดเผาไหม้เนี่ยคือฝั่งตรงข้ามนี่คือร้อนได้เลยนะครับเพราะว่ามันหนักจริงนะครับแต่อันนี้ก็จะเน้นไปทางถึกๆหน่อยนะครับอ่ะอันนี้เป็น phase ของเจฟนะแต่ไอตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่ง CC ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีตามก็ได้ เพียงแค่คุณมียูชินเมลคีหรือแบบใครก็ได้ตัวหนึ่งอะตรงเนี้ยครับมาก็คือยืนพื้นแล้ว แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีไง ผมก็เลยต้องไปปั้นพวกนี้มาเพื่อสำรองไว้ แต่ปั้นมาคุ้มนะ เพราะว่าหลังๆก็เริ่มได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใน phase ของตัว CC ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆต้องมีติดบ้านไว้หน่อยก็ดีนะครับ ก็คือ พวกแบบคางูระแดน อันนี้หลายคนก็จะถามว่าเอ้ยทำไมคางูระแดนถึงต้องมีติดไว้ คือคางูระแดนเนี่ยมันเหมือนจะไม่เก่งนะ แต่มันเก่งมากๆในคอนเทนต์หอ เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของ passive skill ที่มันสามารถที่จะล่อตีได้แบบค่อนข้างดี คือศัตรูต้องตีน้องถึง 8 ครั้งอะน้องถึงสามารถที่จะเอาน้องลงได้ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปวดนะ ผมเรียกว่าเป็นตำแหน่งปวด ใครที่มีคางูระคุณจะรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ถ้ามายืนแบบป่วนๆศัตรูได้จะโคตรดีมากๆ คางูระเนี่ยมีทั้งแบบป่วนศัตรูนะครับ แล้วก็มีการแบบเป็นหินด้วย2 turn ทั้งตัวป่วนแล้วก็ตัวตัดไปในตัวด้วย แล้วสามารถที่จะทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยฮิวเบาลงถึง 52%นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้มากๆเลยนั่นเองครับสำหรับคางูระ แต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรทุกคนเน้นย้ำว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าที่มีมันจะเล่นง่ายกว่าประมาณหนึ่ง ตอนที่ผมได้คางูระมาเนี่ยผมไต่หอแบบชิลมาก auto ได้แบบสบาย เอาคางูระยืนหน้าแบบนี้ คางูระยืนหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็เอา sup ไปข้างหลังอย่างยูอีเนี่ยมันไม่ควรตาย ผมก็จะเอาออกไปแบบนี้นะครับผมอ่ะสมมติตำแหน่ง support เนี่ยเราเริ่มเหมือนคล้ายๆกับว่าเราไม่อยากใช้แล้ว ผมใช้เป็นคางูระแทนก็จะประมาณนี้เห็นไหม นี่มันจะประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวนี้ป่วนได้แหละ ป่วนเรามี 2 ตัวแล้ว ฝั่งตรงข้ามจะไม่ค่อยได้ตีเราดังนั้นเราไม่ต้องฮิวหวือหวามากก็ได้ ใช้แค่ตัวของแบบน้องแบบยูอิฮิวก็คือจบแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนคางูระครับไม่ต้องเน้น stat อะไรมากมายครับ เน้นเร็วเข้าสู้ครับ เป็นผลเข้าเป้าบวก speed ครับ ผลเข้าเป้าบวก speed ครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ATK all บวก speed ครับ ATK all บวก speed ครับ จบครับสำหรับคางูระนะครับผมอ่ะประมาณนี้ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่ามันเก่งมากๆเลยนั่นเองครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็น feeling damage ครับ มันก็มีอยู่แค่ตัวเดียวของผมนะที่ผมใช้ก็คือโอป้าแทโอนั่นเองครับแทโอของเราเนี่ยเป็นตัว damage ที่ดีมากๆนะครับผมฟันไม่เลี้ยงนะผมทุกคนฟันแรงมากนะครับแล้วยิ่งเป็น C2 ได้จะดีมากๆ แต่ว่าถ้าเป็น C0 หรือ C1 อะไรพวกนี้ก็เล่นได้นะครับไม่ได้แบบถึงขั้นแย่ขนาดนั้นแทโอเนี่ยเก่งมากๆนะผมใช้คำว่ามากๆเลย เป็นตัวที่ปิด damage ได้ดีเยี่ยมนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็ตัวแบบ damage เลยอะตัวเนี้ยแทโอนะครับ แต่ว่าแทโอเนี่ยบทบาทหลังๆมันจะเริ่มฟันมอนไม่ค่อยเข้าแล้วนะเพราะว่า monster มันถึกนะครับพอ monster มันถึกเสร็จปั๊บเนี่ยแทโอจะเริ่มแบบบทบาทจะเริ่มน้อยลงไปแล้วมันจะต้องอาศัยในเรื่องของการแปะพิษมาแซมนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็น feeling ของตำแหน่ง damage นั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับผมต่อไปจะเป็นตัวของแบบการ dot นั่นเองครับการ dot แบบ dot พิษ dot อะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่ะเราก็จะใช้เป็นตัวของ ผมใช้นะที่ตอนแรกกับที่ผมมีเลยแรกๆเนี่ยผมใช้นินจาเรครับหลายคนมองน้องเลผมโบรเกินนะครับผมซึ่งอีตัวเลเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่า skill ผมยังไม่ได้อัพสักเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวไปอัพ skill เนี่ยน่าจะแรงขึ้นมากกว่านี้นะครับผมอันนี้ก็ปัจจุบันยังคงได้ใช้อยู่นะครับเลเนี่ยผมไต่หออยู่นะเพราะว่าผมไม่มีแปะสถานะอื่นเลยอย่างเลเนี่ยมันมีการแปะสถานะแบบหมู่ค่อนข้างดีมีทั้งเลือดไหลมีทั้งติดพิษซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันจะได้แบบพิษเนี่ยได้รับความเสียหาย 6% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายปริมาณไม่เกิน 150% ของพลังโจมตีของผู้ร่ายก็คือมันจะแรงตามค่า ATK ของเรานะครับผมเลือดไหลก็เหมือนกันนะแรงตามค่า ATK ของเราเหมือนกันนะครับดังนั้นตัวของเลเองมันก็เลยจะต้องเน้นในเรื่องของค่าแบบ damage กายภาพหน่อยแล้วก็ต้องมีความถึกเลทำของค่อนข้างยากนะผมถ้าเป็นไต่หอเพราะมันต้องถึกแล้วก็แปะสถานะให้ติดบวกกับเร็วด้วยนะครับดังนั้นเลมันก็เลยแบบทำของหนักหน่อยนะครับผมแต่ว่าน้องใช้งานได้ดีมากๆนะผมใช้งานเลตั้งแต่ช่วงแบบแรกๆจนปัจจุบันเนี่ยไต่มาถึง108ผมก็ยังคงใช้มันอยู่นะเพราะว่ามันเก่งจริงๆทุกคนมันเป็นตัวที่แปะสถานะแบบหมู่มีถึงแบบมีทั้งพิษมีทั้งเลือดไหลครับผมแล้วเจอแบบศัตรูเจอพิษบวกเลือดไหลเนี่ยไหลตายได้เลยนะครับผมบางทีนะถ้าไม่เจอทีมถึกอย่างทีมแบบ108เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหามากแต่108มันถึกจริงนะครับมันเจาะไม่ค่อยเข้านะครับผมเลเนี่ยเป็นตัวเดียวที่ผมใช้ในการแปะสถานะเลยนะครับอาจจะเห็นว่าจะมีตัวของแบบพี่เจฟด้วยแต่ถ้าพูดกันตามหลักนะถ้าเป็นตัวแปะสถานะแบบ ดูดีเลยผมให้เลดีกว่าเจฟครับเจฟเนี่ยมันแปะสถานะไม่ค่อย work มันแปะแต่เผาไหม้ซึ่งเผาไหม้บางทีมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีผลเข้าเป้าสักเท่าไหร่นะครับจากนั้นเจฟผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย กูใช้เลดีกว่าเยอะเลยว่ะ <laughs> ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมเลเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบกในการลงหอโคตรๆนะครับสำหรับของผมนะของผมคนเดียวนะมันแบกเยอะจริงนะครับผมประมาณนั้นสำหรับตัวของเรนั่นเองนะครับอันนี้ก็ ส่วนมากเนี่ยการไต่หอโดยภาพรวมนะภาพรวมแบบ 80-90% ของผมเนี่ยจะเป็นภาพแบบนี้ครับ นี่คือการ auto ของผมครับเนี่ยจะเป็นภาพแบบนี้เลยก็คืออีวานยกโล่นะครับแล้วก็หรือไม่ก็ยูชินเปิดก่อนอีวานยกโล่เลใส่แปะสถานะแล้วก็ตัวของแบบแทโอฟันอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นตัวของแบบยูอีฮิวอย่างเงี้ยเนี่ยภาพรวมส่วนมากเนี่ยจะเป็นใน feeling ประมาณนี้เลยนั่นเองครับซึ่งมันง่ายไหมทุกคนมันง่ายเนาะ ทีเนี้ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าตัวแก้สถานะไอตัวแก้สถานะสิ่งที่เราต้องเอาออกก็คือบางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยเลเนี่ยมันแปะสถานะได้นะเรารู้สึกว่าเราต้องเอามาแก้เนี่ยเราเอาตัว damage ออกก็ได้หรือเอาแบบใครออกก็ได้แล้วแต่ไอพื้นหลังเนี่ยสองตัวเนี้ยใครจะเอาใครออกก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตัวอย่างเช่นเฮ้ยผมไม่ฟันไม่เข้าละผมต้องการมาแก้สถานการณ์ผมเอาแทโอออกอันนี้สมมุตินะทีเนี้ย ไอตัวที่แก้สถานการณ์เนี่ยส่วนมากนะส่วนมากผมให้ 80-90% จะเป็นพื้นม่วงอ่ะจะเป็นพื้นม่วงแบบนี้ตัวที่แก้สถานการณ์ได้ดีมากๆนะครับก็คือตัวของลีโอเนี่ยจะเอามากันในเรื่องของภูมิคุ้มกันเดสนะครับผมมันมีในเรื่องของแบบการเดสเนาะซึ่งมันจะมีบางด่านนะครับผมที่มันจะเป็นทีมเดสซึ่งทีมเดสเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากๆการที่มีลีโอติดไว้เนี่ยมันทำให้ตัวของแบบเราเองอ่ะได้ภูมิคุ้มกันเดสนั่นเองครับในเกมเนี่ยยังไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันเดสสักเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยอันนี้บอกก่อนซึ่งลีโอเนี่ยได้ใช้เพราะว่าตรงนี้แหละ skill ของน้องมันก็แบบไม่ค่อยแบบหวือหวามากแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่า ถ้าพูดถึงเรื่องหอมันมีการแปะเลือดไหลซึ่งเลือดไหลมันแปะแรงเนาะมันแบบยิ่งแบบ เลือดไหลเยอะยิ่ง ATK เราเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของเลือดไหลมันแรงขึ้นนั่นเองครับดังนั้นน่ะตัวของแบบรีโอเนี่ยก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาแก้สถานการณ์ได้ดีเยี่ยมใช้คำว่าดีเยี่ยมเลยนะครับผมสำหรับในเรื่องของการทีม death นั่นเองครับอันนี้ดอกแรกไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็นตัวการสถานะนะครับต่อไปนะครับผมตัวการสถานะต่อก็คือเฟิงเหยียนเฟิงเหยียนเนี่ยจะมีการสถานะอย่างเช่นตัวของแช่แข็งอย่างนี้มันจะมีบางด่านครับที่เราจะชอบติดแช่แข็งอย่างชั้น100อย่างเงี้ย ชั้น100เนี่ยผมผ่านได้เพราะว่าเฟิงเหยียนเลยเพราะว่ามันเอามาการสถานะแช่แข็งของสไปซ์ได้แล้วก็เฟิงเหยียนมันตีเจ็บด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวของเฟิงเหยียนก็เลยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เอามาการสถานะดีบวกการทำ damage ได้ดีมากๆนั่นเองครับเมื่อนอกจากตัวของน้องเนี่ยไม่เก่งจะเก่งในเรื่องของกิลแล้วหอน้องก็ยังไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวของเฟิงเหยียนนะฮะอันนี้เก่งจริงยอมรับนะครับผมต่อไปครับผมตัวการสถานะที่เราใส่อยู่ก็จะเป็นยูอิเนี่ยจะการพิษนะครับจะการเผาไหม้นะผมประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็อีกตัวนึงนะครับที่เราจะต้องมีก็คือตัวนี้ <coughs> หลวงพ่อหลายคนมองหลวงพ่อผมว่าเป็นตัวประกอบเกินมาผมยอมไม่ได้ว่ะมันเก่งนะเว้ยไอ้หนุ่ม หลวงพ่อเนี่ยมันจะมีในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับผมในเรื่องของการหมดสติเอาง่ายๆคือเวลาที่เจอแบบพวกทีมหมดสติอะไรหลายๆแหล่ๆเนี่ยหลวงพ่อรับจบได้นะครับแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยมันจะมีการสลับ HP เปลี่ยน HP 11% ของศัตรูนะครับผมประมาณนี้แล้วก็มันมี skill ล่อตีนด้วยครับผมก็คือยั่วยุศัตรูเนี่ย2 turn ให้มาตีน้องนะครับผมประมาณนั้นคือตัวของหลวงพ่อเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆใช้คำว่ามากๆเลยนั่นเองนะครับไปได้เยอะนะครับแล้วก็หลวงพ่อแนะนำว่าพยายามใส่เป็นอัตราบล็อก100จะดีมากๆแล้วก็ยืนพื้นในเรื่องของค่าแบบความถึกๆอย่าง def หรือ HP เอาหนักๆเลยตัวนี้มันเน้นรับตีเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่อยากให้แบบโดน damage เยอะอย่างเงี้ยผมใส่เป็น HP นะฮะนี่ def นะครับผมแล้วก็เป็นบล็อกฮะแล้วก็เป็นบล็อกฮะอย่างเงี้ยครับเห็นปะ ตัวของหลวงพ่อเนี่ยผมจะเน้นไปทางแบบบล็อกเลยนั่นเองครับตัวนี้ยืนนานมากนะผมส่วนมากหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้ ถ้าเล่นหลวงพ่อมันจะเป็นแบบหน้าหนึ่ง อย่างเงี้ยหลวงพ่อจะยืนแบบข้างหน้าอย่างเงี้ยครับแล้วที่เหลือจะอยู่ข้างหลังหมดเลยนะครับเน้นในการ spam damage ในการซับหลวงพ่อจะรับตีนอยู่คนเดียวนะครับซึ่งมันรับตีนได้ทุกคนแล้วมันถึกมากนะครับหลวงพ่อถึกมากตายอย่างยากอ่ะประมาณนั้นนั่นเองนะครับหลวงพ่อนะครับ ประมาณนี้ต่อไปนะผมสำหรับตัวของโคอี้เนี่ยจะเอามากันในเรื่องของไฟฟ้าช็อตนะครับผม โคอี้เนี่ยจะเอามากันในเรื่องของไฟฟ้าช็อตนะครับนี่ไฟฟ้าช็อตตรงนี้นะครับคือตัวละครไหนก็ตามที่ผมได้มีการใช้งานแบบเยอะขึ้นหรือแบบคิดว่าถ้าเจาะรูแล้วมันสามารถทำให้เรา auto ได้ง่ายขึ้นนะผมก็จะเจาะนะครับทุกคนคือทรัพยากรหลังๆคุณจะเริ่มเหลือในเรื่องของการเจาะรูแล้วเพราะว่าเราฟาร์มเยอะมากอย่างกี้กี้เงี้ยมันจะเริ่มเหลือเยอะจริงๆอย่างของผมเนี่ยคือผมเจาะรูได้ประมาณ5ตัวตัวที่ยังไม่เจาะอีกนะยังเจาะได้อีก5ตัวผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็มาเจาะตัวที่เราได้ใช้งานดีกว่าอย่างเงี้ยครับผมก็อย่างโคอี้เนี่ยมันจะมีการในเรื่องของไฟฟ้าช็อตเนาะซึ่งมันจะมีบางด่านที่มันจะเจอแบบพวกไฟฟ้าช็อตเยอะๆอย่างเงี้ยพวกเนียพวกตัวของแบบ ไอรีนอย่างเงี้ยมันจะเจอพวกนี้เยอะแล้วก็ใช้ตัวของโคอี้มาแก้สถานการณ์ได้นะครับผมซึ่งตัวโคอี้เนี่ยเราเน้นไปทางแบบเซตบล็อกเลยแล้วก็เน้นถึกๆประมาณนี้นะครับ ก็แก้ได้นะครับผมต่อไปครับตัวแก้สถานการณ์อย่างตัวของแบบพวกอัมพาตก็จะเป็นตัวของแบบ ไม่ใช่สุราสิวิตอเรีย <coughs> นี่วิตอเรียนะครับผมที่ผมใช้มันจะกันในเรื่องของภูมิอัมพาตอย่างเจอแบบยูชินเยอะๆอย่างเงี้ยแบบแต่ละด่านมียูชินเนี่ยเราก็จะเอามากันตรงนี้นะครับผมซึ่งตัวของวิตอเรียไอ้พวกที่เอามากันสถานะต่างๆเพื่อนๆเน้นยืนพื้นที่ค่าความถึกเขาเลยเน้นแบบถึกๆทนๆนะครับไม่ต้องให้ตัวมันตายก่อนอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับอ่ะอันนี้จะเป็น feeling phase ของการสถานะนั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นถึงพูดถึงในเรื่องของภาพรวมแล้วกันส่วนมากนะครับ 80-90% ที่ผมใช้เลยแล้วกันนะครับว่าผมใช้ในการไต่ comp เป็นยังไงบ้างอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> อันนี้จะเป็นตัวเลแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของยูชินนะครับผม จะมีป่วนเลเนี่ยจะเป็นตัวแบบแปะสถานะปึ๊กปึ๊กปึ๊กแปะสถานะยูชินจะเป็นตัวแบบคอยแบบ stun ศัตรูคอยแบบเบรกศัตรูอีวานจะเป็นตัวซับโล่ครับอีวานจะเป็นกลางโล่ให้เพื่อนแล้วก็ตัวของแบบ เขาเรียกว่ายูอิเนี่ยจะเป็นตัวซับตัวชุบนะครับอีกตัวนึงจะเป็นตัวแก้เกมนี่คือ concept ของทีมไต่หอของผมนะครับผมอ่ะประมาณนี้อ่ะสมมติตัวอย่างเช่น ผมไต่อยู่ที่ชั้น100 108นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ผ่านนะครับเพราะว่าขี้เกียจกดมือจริงนะครับ <coughs> ถ้าชั้น100ผมว่ามันต้องมีทีมโควิดนะมันถึงจะเล่นง่ายนะครับผมอ่ะ ผมอยากได้ใครดีนะเอาแปะดับศูนย์ไหมลองแปะดับศูนย์ดูโอเค
ก่อร่างความยุติธรรม
ก่อร่างความยุติธรรม แล้วก็ preset skill ไอตัวเนี้ยผมเอามายกเคสเพราะว่าเป็นตัวแปะดับศูนย์นะครับด่านนี้มันต้องใช้ดับศูนย์จริง <laughs> แล้วก็อีวานยกโล่ครับอีวานยกโล่เสร็จปั๊บอันนี้เซตดอเลยครับผมโอเค เริ่มกันอันนี้ขอเป็น case study แล้วกันนะครับเพื่อนๆใครมองเลผมโบเนี่ยมองเลผมใหม่ได้เลยนะครับจริงๆเราถ้ามีเบริก้าใช้เบริก้าแทนเลได้นะครับ เมฆฝนเอ๋ยซ้ำ โอเค อันนี้ผมเปิด skill auto นะครับเพราะว่าบางทีผมกด skill ไม่ทัน นี่โดนแรงครับโดน damage แรงมาก อีวานยกโล่ครับ แล้วเราก็นี่เลยครับผมแปะสถานะยาวๆเลยเพื่อนๆ โอเครวบไปซะ โอเคครับ นี่ครับการแปะสถานะครับนี่ตึงๆอันนี้ของเรายังไม่ได้แรงนะทุกคนของเรายังไม่ได้แรงมากแล้วก็ของเรามันยังเป็นแบบเหมือน feeling แบบ skill ยังไม่เต็มด้วยมันโบรอยู่มันโบรอยู่ อันนี้ก็แปะสถานะเห็นไหมคุณจะเห็นสถานะบนหัวของศัตรูว่ามันเยอะมากเห็นไหมมีทั้งแบบพิษมีทั้งอะไรเต็มไปหมดนะครับนี่คือความสามารถของเลนะฮะ เผื่อใครที่น้องอยากให้น้องมองอยากให้น้องมองน้องใหม่หน่อยนะครับมันเก่งจริง แล้วอันนี้ก็ฮิว อันนี้ก็ฮิว ฮิวไว้นะครับผมอย่างน้อยเราก็จะได้แบบเลือดเต็มตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ นะชักเกอร์ ตียังเจ็บ ฮิวไว้ครับฮิวไว้ <coughs> แล้วก็เก็บ skill ไว้นะครับผมถ้าเรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามตุยแล้วให้เรากด skill auto ออกนะครับแล้วก็ปล่อยจอยไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะเสีย turn ฟรีนะ พอเราเสีย turn ฟรีผมไม่ค่อยชอบ แบบเสีย turn ฟรีแบบเสีย skill ฟรีผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ โอเค dot ไปครับแล้วก็แตะพิษครับแปะพิษเลย เลแปะพิษแปะพิษบวกเลือดไหล ชึมชึมชึมตายครับผมตายเลยครับเห็นไหมข้างหลังตายเลย ดีแล้วทีนี้เราก็เอามาพาดก่อนเอามาพาดยกโล่แล้วก็ทำ damage อย่างนี้ preset 3 skill รอ ตั้มแล้วก็กด skill อัตโนมัติเพราะว่าเวลาที่เราใช้ความคิดส่วนมากจะกด skill ไม่ทันนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็คิดต่อเลยว่าเราจะทำยังไงใครต่อดีอย่างยูอีเนี่ยมันมีชุบใช่ไหมเราก็อาจจะแปะในเรื่องของดับศูนย์ไปก่อนนะครับแต่เราไม่มีตัวปิด damage นะครับเราต้องรอจังหวะเลในการ skill นะครับ อันนี้เห็นไหมดูดิเลือดหายไปอย่างเยอะนะครับทุกคนแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าตัวของยูอีเนี่ยมันโดนอะไร โดน stun อยู่นะครับผม มาครับ อันนี้ก็ตีชิวไปครับ อันนี้แปะดับศูนย์ไหม หมาป่าทมินสวยครับ ท่านเทพธิดาอันนี้ค่อนข้างน่ารำคาญครับเพราะมันล้างสถานะออก แปะ ตึงดับอันนี้ติดดับศูนย์นะครับแล้วก็เซตดอ damage ได้เลยครับมาพอดีเป๊ะ โอเค มันลิงก์กันนะอันนี้มันลิงก์ damage กันนะก็โดนไปสิมึงรออะไรเนี่ยตายเลยนะครับผม เวลาปิดชาร์ก อันนี้เราไม่ต้องกด skill ก็ได้นะ มันกดไปแล้วผมลืมเอา auto ออกเอา auto ออกครับเพราะว่าเราต้องรอ skill ไปรอบหน้าด้วยนะครับไม่งั้นเราซวย <coughs> มันแชร์ damage กันนะครับเห็นไหมนี่มันก็ผ่านได้ นี่ตีไปอันนี้เราต้องรอจังหวะนะครับทุกคนให้มันตีแบบปกติไปก่อนนะครับ โอเค เห็นไหมมันเริ่มโดน dot damage แรงครับดูโดน dot damage แรงมาก ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสองแล้วก็เซตเหมือนเดิมครับ อีวานยังไม่มาโล่นะครับผมอันนี้ก็เน้น stun แล้วก็พิษไปเลยครับแล้วก็กด skill อัตโนมัติไป โดนเซตดอดักมาก แล้วก็อีวานจะมายกโล่พอดีครับแต่ว่าเรากด skill เลไปก่อนก็ได้ครับ ไม่งั้นแต่ turn order มันจะเสียไปโอเคอันนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่ามันแปะพิษหรือมันแปะสถานะโคตรเยอะเลยบนหัวนี่คือวุ่นวายไปหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมทีมที่ผมใช้ในการไต่หอทั้งหมดตั้งแต่ชั้นแรกๆจนถึงชั้น108 108เนี่ยผมว่าเราต้องติดโควิดเราต้องใช้ทีมแบบโควิดจริงๆครับเพราะว่ามันถึกมากนะครับก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะจ๊ะ